ด้วยพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้หน่วยราชการในพระองค์ 904 ร่วมกันจัดโครงการจิตอาสาพระราชทาน ตามแนวพระราชดำริ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ และแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์สุขของอาณาประชาราษฎร์
และจิตศรัทธา เหงื่อที่ริน
โดยเริ่มจากหน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยทหารรักษาพระองค์ ข้าราชบริพารในพระองค์ ร่วมกับประชาชนจิตอาสา เราทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ ร่วมกันดูแลและพัฒนารักษาพื้นที่จากชุมชนเล็กๆ รอบพระราชวังดุสิต
เท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสาย
จากจุดเริ่มต้นดังกล่าวของการทำดีเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ ได้ขยายไปสู่หน่วยงานภายนอก ทั้งภาครัฐและเอกชนทั่วทั้งประเทศ นับว่าเป็นการส่งต่อจิตแห่งการเสียสละ จิตแห่งการให้ และการแบ่งปันแก่ผู้อื่นด้วยความเต็มใจ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ ซึ่งผู้ให้นอกจากจะได้สร้างความอบอุ่นให้เกิดขึ้นในหัวใจของตนเองแล้ว ยังได้รับรอยยิ้มและพลังใจกลับคืนมา ซึ่งนั่นนับเป็นความสุขที่หาค่าประมาณไม่ได้
ที่คิดจะให้
จิตอาสาตามพระราโชบายแบ่งออกเป็น 3 ประเภท คือ จิตอาสาพัฒนา ได้แก่กิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาท้องถิ่นของแต่ละชุมชน ให้มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จิตอาสาภัยพิบัติ คือกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อเฝ้า ตรวจ เตือน และเตรียมการรองรับภัยพิบัติ ทั้งที่เกิดจากธรรมชาติ และเกิดจากสาเหตุอื่น ๆ ที่ส่งผลกระทบต่อประชาชน และจิตอาสาเฉพาะกิจ ได้แก่กิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน ที่มีวัตถุประสงค์ให้ปฏิบัติในงานพระราชพิธี หรือการรับเสด็จในโอกาสต่างๆ
ให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
จากวันที่เริ่มต้นโครงการจิตอาสาพระราชทานสู่วันนี้ ได้ทำให้ประชาชนชาวไทย เห็นถึงน้ำจิตน้ำใจที่ถูกส่งต่อผ่านกันโดยไม่มีเงื่อนไขในการเป็นผู้ให้ ได้สัมผัสถึงความสุขที่เอ่อล้นในหัวใจ อันมาจากการเสียสละที่ไม่ต้องการสิ่งใดๆตอบแทน ทั้งนี้ด้วยพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้เป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย
สองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้